สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายสิไปออกยาปูเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิไปออกยาปู ต้มไข่แล้ว ต้มไข่แล้ว มีไข่ต้ม มีข้าวน้ำตาล ดอกไม้ สิไปออกยาปู มื้อนี้มื้อ 3 ค่ำเดือน 3 ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 เดือนกุมภาพันธ์ ออกสู่บ้านสู่เมือง จ้ะ ยายก็สิไปล่ะ ยายก็สิไปออกยาปูล่ะเด้อจ้านี่ ยังเช้าอยู่ 6 โมง ตะเว็น มื้อนี้มันฝนสิตกเด้อจ้าเด้อ ฝนจะตก นี่ ตะเว็นก็ขึ้นแล้ว ยายออกยาปู ตะเว็นสิขึ้นแล้วเด้อจ้า เด้อจ้า มายายมาฮอดยาปูแล้วเด้อ มาออกยาปูเด้อจ้า จ้า ยาปู เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำเด้อจ้าเด้อ ฮะ ออกใหม่ 3 ค่ำ
ยาปูโดยเฉพาะเลย โอ้ แต่ใส่บ่ มื้อคืนกูไปหาเขียด
โอ้ย กระจอง
นี่จ้า เพิ่นกำลังเซ่นเด้อจ้า เขาเซ่นทุกบ้านเลยเด้อจ้า ยาปู บ้านหัวนา บริเวณ หากันอยู่เด้อจ้า มารวมตัว อันนี้ ออกยาปู ไข่มีเหล้ามียาเด้อจ้าเด้อ ไข่สุเจ้าเลย เดือน 3 มีไข่
ใสๆ แก้วเราด้วย โอ้ หลายอย่างหลายอันหลายแนว เป็นขันเป็นคู่ มือโชคมือหมาน มือสันวันดี
โอ้ สวัสดีค่ะ เจ้าของช่อง แต่งตัวเรียบร้อยมากเลย น่ารักมากค่ะคุณยาย
พี่น้องเอ้ย สิไปทางใดได้บ่นี่ ฝนสิตกล่ะ เพิ่นกราบลาแล้วเด้อจ้าเด้อ กราบลาแล้วเพิ่นสิไปเอา เพิ่นสิไปเอาอันปลาถ้วยไข่แล้ว ถ้วยไข่เด้อจ้าเด้อ นี่ ไข่หนอง ไข่บริเวณ
เอาไปหยังเจ้า เจ้าอยู่กับผู้ว่าเจ้านะ
ไข่บริเวณยาปูอยู่เนาะ โอ้ย ตะโดย โห บ่ทันเป้าในเขาอยู่เต้ บริเวณยาปูเด้อจ้ะ ไปกันไปเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อบัดนี้